ของดีบอกต่อ ดีมาก เราก็ดิปกันสดๆ แบบนี้เลย เชื่อแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าอร่อย เฮ้ย ดี ขนมปังกรอบๆ อันนี้ขนมปังกระเทียมที่เราอบไว้เมื่อกี้นะ แล้วเราก็มาดิปอีก เพื่อความชุ่มฉ่ำ ทำกินเองเราจะกินเยอะแค่ไหนก็ได้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็จะมีขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็เนยกระเทียมพาสเล่ของคุณนันจ้า เขาซีลมาให้เราอย่างดีเลยนะ นี่ เขาให้มาเยอะอยู่นะ เกือบเต็มกระปุกอะ หอมกระเทียมมากอะ นี่เราเอาเนยกระเทียมไปเข้าไมโครเวฟมาแป๊บหนึ่งนะ เพื่อให้ทาขนมปังง่ายขึ้น ตอนแรกมันจะแข็งๆ นิดนึง เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นเนาะ นี่ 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 หลังจากนั้นนะ เราจะเอาเนยกระเทียมทาบนขนมปังเลยจ้า นี่ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย เพราะเราทำกินเองเราใส่เยอะอยู่แล้ว นี่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เนยกระเทียมฉ่ำๆ เลย แล้วหอมกระเทียมมากอะ เวลาเราเอาเนยกระเทียมไปเข้าเวฟแบบนี้ให้มันเหลวๆ อะ มันจะทาง่ายกว่ามันเป็นเนื้อแข็งๆ เนาะ สะดวกใครสะดวกมันค่ะ แต่บอกเลยงานจริงหอมมาก แค่เนี้ย เนี่ย พอเราทาเสร็จแล้วนะ เราก็เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนเลย นี่ให้ดูเนื้อ อันนี้หลังจากที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วนะ ก็คือแบบกลิ่นกระเทียมหอมฟุ้งไปทั้งครัว หม้อมาแล้ว หม้อมาแล้ว เอาใส่หม้อลงไปเลยจ้ะ เตเดน อบด้วยไฟ 150 องศา 10 นาที นี่นะ เราได้มาแล้ว ออกจากหม้ออบลมร้อนกรอบๆ เลย เขาลือกันว่ามันอร่อยนักอร่อยหนา ไหนลองมาชิมดูสิ หอมกระเทียมหอมเนยมากอะ เดี๋ยวเราจะเอามาดิป เดี๋ยวเราก็ดิปกันสดๆ แบบนี้เลย เชื่อแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าอร่อย เฮ้ยดี ขนมปังกรอบๆ อันนี้ขนมปังกระเทียมที่เราอบไว้เมื่อกี้นะ แล้วเราก็มาดิปอีก เพื่อความชุ่มฉ่ำ ทำกินเองเราจะกินเยอะแค่ไหนก็ได้ ของเขาดีจริง เพื่อนๆอย่าลืมไปตำ นี่นี่นี่ เดี๋ยว เนยกระเทียมพาสเล่ครัวคุณนัน เพื่อนๆอย่าลืมไปตำ ของดีบอกต่อ ดีมาก กดที่ตะกร้าได้เลย